กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ทุกคนนะวันนี้ก็พบกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะ วันนี้ Bai.kpg ก็จะมา reaction เนาะการเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยเนาะทุกคน อยู่กรุงเทพเนาะ วันนี้เราก็จะมา reaction ใหม่เนาะทุกคนที่ Bai.kpg จะมา reaction นี่ Bai.kpg ยังไม่ทันปล่อยเนาะเพราะว่า Bai.kpg ถ่ายหลายบอนเนาะทุกคนหลายมุมเนาะทุกคน มีสามสถานที่เนาะทุกคนที่ Bai.kpg จะมา reaction วันนี้แล้วก็มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะเราจะไปเบิ่งสถานที่แรกก่อนเลยนะทุกคนว่าอยู่ไส และเป็นจังใดม่วนส่ำใดสนุกส่ำใดก่อนที่ทุกคนเข้าไปเบิ่งไปชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Bai.kpg เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะทุกคนเพื่อบ่ซักษาเสียเวลาทุกคนไปกันเลย Let's go โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานที่นี้เนาะทุกคน ไปเริ่มกันเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เริ่มกันที่อยู่ถนนข้าวสารก่อนนะทุกคน เห็นว่าทุกคนนี่หลายขนาดนะทุกคนเนาะแต่ว่า บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าโมงแลงเนาะทุกคนอยู่ที่ประมาณห้าโมงแลงเนาะ แบบว่าการเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนี่ บอกเลยเด้อทุกคนสนุกเนาะ นักท่องเที่ยวหลายเนาะชาวต่างชาติบ่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยเนาะทุกคนเห็นไป เต็มกันไปหมดเลยเนาะทุกคนการเล่นแม่นเขาเจ้าจะใส่ปืนเนาะทุกคนเนาะ ใส่ปืนฉีดน้ำเนาะเป็นแรงดันเนาะทุกคน แล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่ เดินไปสิเนาะ เพราะว่าคนมันหลายเนาะ นี่นะทุกคนจุดนี้แบบคนแน่นขนาดเนาะ ตรงนี้แม่นแบบ บอน เท่าใด สี่แยกเนาะ สี่แยกหรือสามแยกนี่แหละทุกคนประมาณนั้นแหละ คือถนนนี่แบบคนเต็มเลยตึม แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งเนาะอยู่ถนนข้าวสารมันมีแบบ มันมีแบบเขาเจ้าขายของกินนำเนาะอยู่แคมทางเนาะแบบมีเขาเจ้าขายของกินนำแล้วก็ ขาย หลายอย่างเนาะ เวลาเขาเขาอยากเขาก็ต้องได้ กินเลยเนาะสบายอย่างหนึ่งเนาะทุกคน แตกต่างกับอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน ว่าอยู่สยามเนาะ ถ้าอยู่สยามมันจะบ่ค่อยมีแบบเขาขายแคมทางมันสิเนาะ แต่ว่าเขาเล่นอยู่หน้าห้างเนาะอันนั้นเนาะทุกคน โอ้ ม่วนขนาดทุกคนสำหรับคนได้ไป อันนี้คือ Bai.kpg ท้ายมือ มือสุดท้ายเนาะวันที่สิบ ห้าเนาะทุกคน วันที่สิบห้าเนาะ ขายน้ำไปด้วย นี่คือนา ปากซอยคือทางเขาเลยนะทุกคนทางเขาที่บอลเขา จะเข้ามาลินนี่ ก่อนเขาจะขามาฟังนั้นนะทุกคน บางทีเขามาแต่ สยามเขาก็อยู่ฝั่งนั้นเราขามมาทางนี้เนาะ แล้วก็ย่างเข้าไป ในเนาะมันมี บอลลินลาย นี่ สนุก Bai.kpg บอกว่าสนุกเนาะทุกคน นี่สนุกคนเดียวได้เนาะ สิบบาทสิบบาทนี่คือยัง คนหลายเลยเนาะทุกคนม่วน ม่วนขนาด Bai.kpg ยอมรับว่าม่วนเนาะ ตอนแรก Bai.kpg ก็คิดว่า น่าจะคนบ่หลายเนาะว่าตอนยังบ่ทันไปเนาะคิดว่าคนจะบ่หลาย แต่พอมาฮอด คนหลายอีหลีเนาะทุกคน พอเฮามาฮอดก็รู้สึกว่าคนแบบ หลายแทบแบบจะย่างบ่ได้แล้ว เพราะว่าจะเป็นสาวต่างชาติแบบว่าหลายๆเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาในเล่นสงกรานต์เนาะทุกคนเนาะ นี่นี่ก็เพื่อนไปของเองนะทุกคน หาเพื่อนไปเล่นสองคนนะทุกคน นี่คือตานาแบบ ตอนนี้เขาก็ย่าง ไปเรื่อยๆนะทุกคน ย่างเข้าไปทางในเนาะ เป็นยังไงทุกคน สำหรับผู้ใดที่ได้มาลินเนาะเมื่อวันที่สิบห้ามื้อสุดท้ายแล้วก็ คอมเมนต์บอกว่ามาลินม่วนสนุกจังใดเนาะ ฝากทุกคนคอมเมนต์เนาะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้ไปปีนี้เนาะปีหน้าก็ รีบไปลินเนาะ ตอนนี้น้ำเขาน้ำโทรศัพท์เราทุกคน มันก็เลยมัวแน่นอนเองเนาะ เพราะว่าน้ำเขาฉีดน้ำใส่ตัว โทรศัพท์ใส่กล่องเนาะเพราะว่าเราใส่อันนั้น <laughs> มันก็เลยมัว รู้สึกว่าแน่นขนาดเวลายางเนี่ยโอ้ แต่ก็ม่วนเนาะ ม่วนอยู่มันม่วนอยู่ว่ามันบ่มีแดดแล้วก็ เขาเล่น วันนี้เขาเจ้าจะบ่ค่อยได้เล่นแปลงปานใดเนาะเล่นแต่น้ำอย่างเดียว โอเคเนาะนี่เราก็มาต่อที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะทุกคนนี่ก็เราถ่าย จากมุมสูงเนาะไปถ่ายฝั่งนั้นเนาะ อยู่เราอยู่ฝั่งนี้เนาะทุกคน ฝั่งบิ๊กซีเนาะถ่ายเข้าไปใน ข้างหน้าเลย เห็นว่าคนแบบ แน่นขนาดอยู่นี่ก็ม่วนแบบนึงเนาะแบบ มันมีแบบ วงดนตรีเขามาลงอ่ะเป็นคอนเสิร์ตเนาะทุกคนเป็น วงใหญ่พอสมควรอ่ะ เขาเล่นสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ก็คือ ถนนใหญ่ ถนนใหญ่ มันจะมีถนนใหญ่นะทุกคนนี่รถก็แล่นมาส่วนฝั่งที่เราอยู่นี่ถ่ายฝั่งนี้ก็จะมีคนเล่นเต็มเลย ฝั่งหน้า เซ็นทรัลก็ เต็มเนาะคนแบบหลายขนาด ก็ ตอนนี้แดดเนาะตอนที่ถ่ายอยู่ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เห็นว่าทุกคน แบบสนุกมากบ่ เห็นในจอบ่ แบบคนแบบ แน่นขนาด คึกคืน วันนี้ สไลด์บ่ค่อยได้ยิงเนาะ เพราะว่าคนมันแน่นเนาะเอาปืนมากก็บ่ได้บ่ได้ยิงบ่ได้ฉีดเนาะเพราะว่า มันแทบจะยกปืนบ่ได้ละปืนดันน้ำจังซี่นะ คนหลาย สุดยอดแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ ขึ้นไปถึงเนาะทุกคน อยู่ เส้นทางเนาะขึ้นไปถ่าย ถ่ายจากมุมเชิงมา ข้างล่างเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งได้ได้ชมเนาะ แต่วันนี้ก็น่าสนุกยังมีอีกบอลหนึ่งที่หนึ่งเนาะทุกคนยังบ่ฮู้เนาะทุกคนว่ามันสนุกส่ำใดเดี๋ยวเราเบิ่งอันนี้จบเราก็จะไปเบิ่ง บอลที่สนุก ที่สุดสำหรับ Bai.kpg นะ ก็คือ ทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยว บอลที่สนุกเนาะแต่ว่าบอลนี้ก็สนุกเหมือนกันแต่ว่าสำหรับ Bai.kpg ก็มาอีกบอลหนึ่งสถานที่หนึ่งเนาะจัดน้ำลังโมเนาะทุกคน คนร้ายขนาด Bai.kpg บ่บ่คิดบ่ฝันว่าคนจะหลายขนาดนี้เด้ตอน Bai.kpg ย่างมาเนาะ ไปครั้งแรกเนาะ นางมีเทศมาแล้วก็ มาลงเที่ยอยู่สยามเนาะทุกคน เห็นแล้วแหละเอ้าเหมือนบ่มีคนว่ะ ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆทางนี้เนาะ ทาง เซ็นทรัลเวิลด์วัด ป๊าดคนแบบ อึ้งเลยเนาะแบบ คนมันหลายใช่ปะ จังซี่นะ ม่วนอย่างหนึ่งเนาะเล่นในตัวเมืองก็มันเป็นแบบ เล่นน้ำสะอาดจังซี่เนาะทุกคนบ่บ่มีน้ำเปื้อนเลย เพราะว่าน้ำก็น้ำเล่นน้ำประปาน้ำที่สะอาด เหมือนแบบคน อึดอั้นตันใจเนาะแบบว่าบ่ค่อยได้เล่นหลายปีเนาะหลังจาก โควิดมาเนาะก็สามปีกว่าเนาะสามปีเนาะทุกคน ที่ว่าได้เล่นสงกรานต์แล้วว่าได้จัดสงกรานต์ มาปีนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มกัน เลยทีเดียว วันนี้มันจะเป็น ดีเจเข้ามาเปิด น่าจะเข้ามาโปรโมท ขายมอไซค์เนาะเป็นสกูปปี้อะไรประมาณนี้แหละทุกคน เต็มหน้าเซ็นทรัลเลย นี่เนาะ สลับ Bai.kpg เนี่ยคิดว่า ม่วนอยู่เนาะทุกคน สาวเสื้อขาว เริ่ม เต้นอย่างน่ารักนะทุกคน เนี่ยเว้นมอไซค์อีก สุดยอดแล้ว วันนี้วัน วันทุกคนเอาน้ำนะทุกคน เปิดเพลงนำแล้วก็เอาน้ำเอาไว้ยิงสาวๆเนาะ เอาฟรีนะทุกคนไม่เสียตังค์ จุดนี้สนุกสนุกมากสำหรับ Bai.kpg บอลนี่เนาะเขาเปิดแบบเป็นดีเจวัยรุ่นก็จะมาลุมลุมเต้นกันแบบนี้เลย นี่คืออยู่สะพานนะทุกคนอยู่ทาง บิ๊กซีนะทุกคน อยู่ สะพาน เจอสะพานกันได้ถนนคนเดินกันได้นะทุกคนบ่อนนี้ ว่าคนกันเน้นพอสมควรเนาะเต็มเลย แต่เรา ยืนอยู่บนสะพานนะแบบยุบยุบเหมือนสะพานจะหักนี่เนาะเพราะว่าคนมันหลาย คิดว่าเอาสะพานมันจะหักแต่ว่ามันสะพานมันแบบเป็นเด็กๆนะทุกคน วันนี้ก็สนุกเอาใหญ่เลย วันนี้ Bai.kpg รู้สึกว่า เสียงคนดังกว่าเสียงดนตรีนะ เพราะวันนี้เครื่องเสียงมันจะบ่ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคน มันก็เลยสู้เสียงคนบ่ได้แบบ กรีดกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะบอนนี้ สุดยอดแล้วบอนนี้ โอเคเนาะนี่ก็เฮามาที่สงกรานต์พระประแดงสำหรับ Bai.kpg ว่าสงกรานต์พระประแดงนี่ มันเนาะแล้วก็ม่วนที่สุดเนาะทุกคนสงกรานต์พระประแดงนี่ Bai.kpg ยกให้ สำหรับตัว Bai.kpg เนาะ อันดับหนึ่งเพราะว่า มันลินตามถนนเนาะทุกคนแล้วก็ผู้สาว เยอะมาก ผู้สาวนี่หลายขนาดนะทุกคนมาลินมาเต้นตามหนทางเนาะทุกคนแล้วก็เฮาได้ลินเต็มทีเนาะทุกคนแบบว่า ปาแปงจุดนี้จะบ่ค่อยมีคน ลินปืนเลยว่าเนาะทุกคนแบบทุกคนถือกระแปงแปงอย่างเดียวเนาะทุกคน ปืนนี่จะบ่ค่อยมีเนาะ มีแต่มีน้อยนะทุกคนทุกคนถือกระแปงแปงอย่างเดียวไว้ปาแปงผู้สาวผู้บ่าวเนาะ แบบสุดยอดสำหรับ Bai.kpg ยกให้อันดับหนึ่ง จุดนี้แม่น ทางอำเภอพระประแดงเนาะทุกคน วันนี้แม่นวันที่ Bai.kpg ไปแม่นมื้อวันมื้อวันสุดท้ายเนาะเป็น คอนเสิร์ต พี่บอลเชิญยิ้มเนาะมาวันนี้เนาะเป็น เป็นคนดังมาวันนี้ พี่บอลเชิญยิ้มเนาะทุกคนกับวงเรามีไผเนี่ย Bai.kpg ก็บ่ค่อยได้ฮู้เนาะ แทบจะเข้าไปบ่ได้เลยทางในแน่นมากตอนนี้บอลนี่แน่นดี แน่นแบบเข้าไปเข้าไปใกล้ๆเวทีนะแทบจะบ่ได้แล้วทุกคนเพราะว่ามันแน่นบางทีก็เลยได้ยืนถ่ายบอลนี้ เข้าตา พี่บอลเยี่ยม นี่เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงที่ Bai.kpg ถ่าย แบบ โอ้บอลนี่แบบโอ้ Bai.kpg คิดว่า อยู่นี่สนุกที่สุดละ สำหรับสงกรานต์พระประแดงยกให้อันดับหนึ่งเนาะสงกรานต์ เพราะว่าสำหรับ Bai.kpg นะ เพราะว่ามันลิ้นม่วนกว่าเนาะทุกคนสำหรับวัยรุ่นเหมาะสำหรับวัยรุ่นเนาะทุกคนแบบอย่างเช่นคือ Bai.kpg นี่เนาะ กำลังวัยเล่นวัยอันนั้นเนาะ ถ้าไปเล่นสงกรานต์พระประแดงก็ ม่วนแน่นอนสำหรับคนที่มักม่วน เพราะว่ามันเล่นสงกรานต์พระประแดงมัน มี กินเหล้ากินเบียร์เนาะตามทางเมาไปนำม่วนไปนำแล้วก็ ที่ Bai.kpg มาก็คือ ผู้สาวหลายนะทุกคน ลุกเป็นไฟนะทุกคน สุดยอดแล้ว มันที่สุดบอลนี้ เดี๋ยว Bai.kpg สิพาไปเบิ่งอีกฝั่งนั้นเนาะถนนผู้เจ้าเนาะ วันไหลพระประแดงนี่ มา เย้มาฟังถนนผู้เจ้าสร้างตัวหาวะหัวสาวแล้วตอนนี้ อันนี้ นี่แหละที่ว่า Bai.kpg มากเนาะชอบ ผู้สาวหลาย สาวเยอะมากเลยบอลนี้ ริมตามถนน เอาเครื่องเสียงมาเปิดแคมทางแบบนี้เลยทุกคน สุดยอด นี่ เห็นผู้สาวหลายขนาดอยู่แคมทางนี่ แล้วก็เขาเลาะแบบเขาลิ้นสุดสายเลยทุกคนตั้งแต่ ท่าเรือพระผู้เจ้าเนาะไปหอด สำโรงเลยทีเดียวเนาะทุกคน นี่ผู้สาว บอกเลยผม ดื้อขนาด หมาก็เล่นน้ำเนาะ เอาหมาเล่นน้ำด้วย หมาปกป้องเจ้าของเนาะหมานี่รู้จักความเด้ หมาเป็นห่วงเจ้าของ ม่วนทุกคนม่วน รู้สึกเป็นห่วงเจ้าของเนี่ยหมาว้าวว้าว ต้องเจ็บแล้วนะเจ็บแล้ว มันขยับเมื่อกี้นี้ขยับมือ นี่ เต้นอย่างมันเลย นั่งในรถกันยังเต้นเลยนะ สาวคนหลาย เอาเรื่องเว้ยบอลนี้ โคตรสนุกบอลนี้ นี่เต้นอยู่วันนี้ผู้สาว ว้าว สองแถวนี่ เต้นอย่างมันเลย สุดยอดแล้ว โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Bai.kpg ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Bai.kpg เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า